สวัสดีครับ ผม Tak Oda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในเกม The Elder Scrolls Blades นะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และ ถ้าใครอยากจะช่วยเหลือผมยังไงก็ ลองอ่านดูได้ข้างล่างนะ เพราะว่าผมเป็นคนพิการครับ โอเค ร้านขายยา ไม่ซื้องกเงิน แล้วก็ เราจะไปทำ quest ตรงนี้ ถึงเวลาเรา
She has made much progress regarding the alien crypt under the town.
ราชินี คนคืบหน้าอะไร อย่างที่สุสาน ตรงไหนยังไง เราต้องคุยนะครับ ไม่มีปัญหา หากพบอะไร อย่าลืมบอกข้า ด้วยล่ะ ไม่มีปัญหาข้า จะไปสืบเองอ๋อโอเค เราไปสืบเองครับ นี่เราก็ได้ quest มาชื่อ quest ราชาชั่ว ดูดิยากไหม สามกะโหลกนั้นป้ายเลย ทางลับมีหนึ่งนะครับเนี่ยดูจากด้านขวา เห็นป่ะมันจะเขียนไว้ทางลับมีหนึ่งเราก็ต้องหานะ ขอหาของก่อนนะครับ นี่ไฟสีเขียวด้วย
Hi there. How are you? She stumbled upon a door and seems to have found a whole other section of the tomb.
จะเป็น ไงบ้าง โอเค ไปด้านนี้ก็ได้ เพราะเดี๋ยวเราจะค่อยมาเดินดูอีกทีนะ เด็กๆเด็กๆ นี่ถ้าเล่นใหม่ๆนะ แล้วแบบ มาเลยนะ มันจะยากขึ้นนะครับ อ๋อ อันนี้ทางไป เราไม่ไป เราหาของ เราต้องหาของนะครับ เราต้องหันกลับมาดูนะว่า มัน จะมีอะไรซ่อนอยู่ เพราะบางทีเขาชอบ ซ่อนของเอาไว้นะครับ แน่แน่ ไม่ใช่อันนี้นะ นี่ มันคือตรงนี้ มันให้เราสังเกตเองนะ เราก็ต้องสังเกตนะครับ บนผ้าหนึ่ง ผมยังสังเกตไม่หมดเลย บางทีดูลายตา อะไรวับวับ หรือว่าเราคิดไปเอง งอ ได้ยาด้วย สองขวดสองขวด ได้ยาอะไรยาฝืนพลัง17ไม่รู้ว่าใช่ป่ะนะ นั่นแน่นั่นแน่เห็นป่ะ ผมเกือบลืมแล้ว ขี้เกียจเนี่ยเวลาเดินไปเราก็ขี้เกียจหันมาดูไง ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ มาดิครับ เปิดทางลับนะครับ ถ้างั้นไม่ไปไปด้านนี้ก่อน ทางลับนะครับ นี่ คือผมไม่รู้ว่า ถ้าเราไม่รีบเล่นน่ะเรา เล่นแบบผมอ่ะแบบช้าๆไปเรื่อยๆอ่ะเก็บเลเวลประมาณสัก15 16อะไรอย่างเงี้ยเราค่อย มาเล่นตรงเนี้ย นี่เห็นป่ะ เห็นป่ะ เราก็ มันจะให้ของอย่างดีขึ้นหรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้นะ เห็นนะ ลองมองดูนะครับ หมดแล้วมั้ง ผมจำได้ว่ามันมีทางเข้ามาไม่ใช่เหรอ ผมไม่รู้ว่ามันใช่ทางที่เข้ามาเหมือนดันเจียนหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราก็ต้องเดินยาวแผ่นศิลาโบราณนะครับ แล้วสำรวจ เดี๋ยวเราจะลองวิ่งไปดูนะ แต่ตอนนี้ผมหาของก่อน ไม่มีอะมั้ง เราจะออกไปดูข้างตอนต้นเลยนะ ขอเวลาแป๊บหนึ่ง นั่นไง เห็นป่ะ มองพลาดไปนะ อ๋อ นี่ออกทางนี้ งง งงเหมือนกัน อะไรวับวับ อ๋อ เหตุ อ๋อ แล้วก็ตรงไปด้านนี้
Oh, hello, warrior.
อยากรู้ตรงนี้คืออะไร อ๋อ มันเป็นทางที่เข้ามานะครับ เสร็จภารกิจ มันชื่อ ดันอะไรนะราชาชั่ว
You are back! Did you find anything new down there?
โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นยังไง ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เนี่ย จากตรงข้างหน้าเราตรงไปถึงกำแพงถึงขอบประตูอ๋อ เขาไม่อยู่ตรงนี้นะ เราก็ทำ quest หมด โอเคครับ ไปก่อนแล้วครับ